สวัสดีครับผม guitar basic dot net นะครับพบกันอีกแล้วนะครับวันนี้จะพบกันช่วงเย็นนิดหนึ่งนะครับหลังจากที่เราเลิกเรียนหรือว่าเลิกงานแล้วนะครับก็มาพบกันนะครับคำถามยอดฮิตนะครับที่พบกันบ่อยๆก็คือ เพลงนี้ตีคอร์ดยังไงนะครับ ก่อนอื่นเราก็ต้องมาดูวัตถุประสงค์กันก่อนนะครับว่าเอ๊ะนะครับในการแกะคอร์ดหรือว่าตีคอร์ดของเราเนี่ยนะครับ อย่างแรกเลยหนึ่งนะครับเราต้องการที่จะตีคอร์ดให้ใกล้เคียงกับต้นฉบับให้มากที่สุดหรือว่าพูดง่ายๆคือการแกะการตีคอร์ดนั่นเอง หรือต้องการตีคอร์ดให้เข้ากับจังหวะ ได้แค่นั้นนะครับส่วนใหญ่จะเป็นลักษณะที่สองครับคือตีให้เข้าจังหวะนะครับเป็นใช้ได้นะครับ ทั้งสองจุดประสงค์เนี่ยนะครับพื้นฐานก็จะเป็นพื้นฐานเดียวกันนะครับพื้นฐานที่เราควรจะต้องมีนะครับก็คือหนึ่ง การตีคอร์ดได้ หลายๆแบบหรือว่าหลายๆจังหวะนั่นเองนะครับเดี๋ยวในส่วนนี้ผมจะนะครับขยายให้ฟังอีกทีหนึ่งนะครับ ในส่วนต่อมาก็จะเป็นในส่วนของ dynamic นะครับเราต้องรู้ครับว่านะครับการเน้นคอร์ดเนี่ยเขาเน้นจังหวะไหนนะครับ จังหวะไหน dynamic เยอะก็คือเป็นเสียงหนัก จังหวะไหนเป็นเสียงเบาเพราะว่าเขาจะไม่มีการตีคอร์ด dynamic เดียวกันทั้งห้องดนตรีนะครับ ตึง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 ลักษณะนี้ก็คืออ่ามันจะไม่มีนะครับความพลิ้วไหวหรือว่าไม่มี dynamic นั่นเองนะครับ ในส่วนนี้เดี๋ยวผมก็จะนะครับละเอียดให้ดูอีกทีหนึ่งนะครับ ในส่วนต่อไปนะครับ เราก็จะมาดูว่านะครับเอ๊ะเวลาเราฟังเพลงเรา นะครับเราก็จะต้องมีการจับจังหวะนะครับฝึกจับจังหวะครับว่า จังหวะนี้นะครับ ลงจังหวะไหนเป็นอย่างไรบ้างนะครับจังหวะเช่นนะครับการลงการจับจังหวะง่ายๆนะครับจึงจึงโจ๊ะจึงจึงโจ๊ะในส่วนนี้เดี๋ยวผมจะ ขึ้นลิงก์ให้นะครับเพื่อนะครับ นำไปนะครับศึกษารายละเอียดอีกทีนะครับผมจะขึ้นลิงก์ให้นะครับในเรื่องราวของการจับจังหวะนะครับผมจะแยกประเด็นออกไปนะครับอ่าขึ้นให้ละนะครับ ในส่วนต่อไปก็จะเป็นนะครับการเรียนรู้ว่านะครับการมองให้ออกว่า จังหวะของเพลงนี้นะเป็นจังหวะ สี่สี่ นะครับจังหวะนี้เป็นจังหวะ สามสี่ นะครับจังหวะนี้เป็นจังหวะ หกแปด นะครับ โดยปกติส่วนใหญ่แล้วนะครับเพลงที่เจอนะครับ ส่วนใหญ่เลยนะครับที่เจอบ้านเราก็จะเป็นจังหวะ สี่สี่ นั่นเองครับเป็นจังหวะที่นะครับฟังง่าย นะครับสบายๆนะครับเข้าถึงนะครับแล้วก็ฮิตติดหูได้ง่ายนะครับเขาก็เลยใช้จังหวะ สี่สี่ นะครับในการเดินจังหวะ นะครับจังหวะต่อมาจังหวะ สามสี่ นะครับจังหวะ สามสี่ ก็มีพบบ้างนะครับตัวอย่างเช่นอย่างเพลงลอยกระทงนะครับอันนี้ง่ายๆเลยนะครับก็จะเป็นจังหวะ สามสี่ นะครับก็คือในหนึ่งห้องเนี่ยจะมีอยู่สามจังหวะนะครับหนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สอง สามนะครับอ่ะ เอานิ้วขึ้นมาสามนิ้วนะครับ ปึ๊บตรงไหนดีตรงนี้แล้วกันฮะ นะครับเราทำการร้องไปนะครับวันเพ็ญเดือนสิบสองน้ำจะนองเต็มตลิ่งเราทั้งหลายชายหญิงสนุกกันจริงวันลอยกระทงนะครับก็จะเป็นจังหวะนะครับหนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สอง สามนะครับลักษณะนี้นะครับส่วนจังหวะหกแปดก็มีพบบ้างนะครับ นะครับ ตัวอย่างเพลงก็เช่นนะครับอันนี้ผมจะไม่พูดนะครับไม่พูดชื่อเพลงไม่พูดชื่อค่ายนะครับแล้วก็ไม่พูดไม่พูดชื่อวงดนตรีด้วยนะครับจะมีวงดนตรีร็อกอยู่วงหนึ่งนะครับ เป็นวงที่ชื่อภาษาอังกฤษนะครับขึ้นต้นด้วยนะครับตัว C นะครับนักร้องนำนะครับชื่อออ่างนะครับเขาทำการแต่งเพลงนี้ขึ้นมา ให้กับ คนรักของเขาแล้วก็ใช้เพลงนี้นะครับร้องในงานแต่งงานด้วยนะครับ จังหวะนะครับทำนองก็จะเป็นนะครับ นะครับลองไปฟังกันดูนะครับขออนุญาตเพราะว่าผม ต้องระมัดระวังในส่วนของลิขสิทธิ์เพลงด้วยนะครับสำหรับคนทำคลิปนะครับที่เกี่ยวข้องกับเพลงจะรู้ดีนะครับว่าควรที่จะหลีกเลี่ยงนะครับเขาก็จะนับจังหวะไปนะครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกนะครับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆก็ลองไปคลอคลอตามแล้วก็ลองไป นะครับฝึกนับจังหวะกันดูนะครับก็จะทราบว่าอ๋อ เพลงนี้มีลักษณะนะครับจังหวะเป็นหกแปดนั่นเองนะครับ อ่ะในส่วนต่อไปนะครับ หลังจากที่เรานะครับสามารถที่จะแยกแยะได้แล้วนะครับว่าจังหวะของเพลงนี้นะครับเป็นจังหวะอะไรนะครับส่วนใหญ่นะครับไม่ต้องคิดมากนะครับเราตีไปเลยเป็น สี่ สี่ นะครับในส่วนต่อไปก็จะเป็นในส่วนของจังหวะใช่ไหมครับที่เราเคยตีกันฝึกตีกันมาเช่นการตีลงอย่างเดียวนะครับแปดครั้งนะครับ ครับขออนุญาตครับเดี๋ยวไม่เห็นภาพ ตีลงอย่างเดียวแปดครั้งนะครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด นะครับลักษณะนี้นะครับแล้วก็จังหวะที่เป็นจังหวะนะครับ ลง ลงลงขึ้นขึ้นลงขึ้นขึ้นลงขึ้นนะครับอ่ะอันนี้ก็เจอบ่อยๆนะครับเช่น นะครับลง ลงลงขึ้นขึ้นลงขึ้นขึ้นลงขึ้น นะครับ ลง ลงลงขึ้นขึ้นลงขึ้นขึ้นลงขึ้น นะครับลักษณะนี้ครับ นะครับจังหวะต่อไปก็จะเป็นจังหวะนะครับลงขึ้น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 นะครับลงขึ้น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  นะครับจังหวะเหล่านี้นะครับจริงๆแล้วนะครับก็มาจากนะครับการสร้างจังหวะนั่นเองครับการสร้างจังหวะนะครับก็คือนะครับ อ่ะ การสร้างจังหวะ นะครับในการตีคอร์ดเนี่ยนะครับสมมติว่านะครับเราทำการตีคอร์ด C นะครับลง ทั้งหมดแปดครั้งนะครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปดนะครับ เราจะเห็นว่านะครับการตีคอร์ดของเราเนี่ยนะครับ จังหวะขึ้นของเราเนี่ยไม่ได้ดีดนะครับดีดเฉพาะจังหวะลง นะครับถ้าจังหวะขึ้นเราดีดด้วยจะเป็นลักษณะไหนนะครับก็จะเป็นลักษณะนี้ครับจากแปดก็จะเป็นสิบหก นะครับ ซึ่งการตีเนี่ยนะครับก็อย่างที่บอกว่า dynamic เนี่ยนะครับ ในหนึ่งห้องเนี่ยสามารถที่จะเลือกหนักเบาได้นะครับอาจจะเป็นจังหวะที่หนึ่งจังหวะที่สามใช่ไหมครับจังหวะที่ห้าหรือว่าจังหวะที่หนึ่งจังหวะที่สี่นะครับ นะครับจังหวะที่หกอะไรพวกนี้เน้นจังหวะได้นะครับ นะครับก็คือเลือก dynamic ได้นะครับแต่ว่านะครับลักษณะนี้ต้องสม่ำเสมอนะครับทั้งเพลงถึงจะเพราะนะครับแล้วก็นะครับในในจังหวะที่ผมดีดลงอย่างเดียวเนี่ยนะครับบางจังหวะนะครับตอนที่ผมงัดมือขึ้นเนี่ยผมอาจจะดีดก็ได้นะครับเช่นว่า จังหวะลงจังหวะแรกนะครับ จังหวะขึ้น นะครับที่จะมาเล่นจังหวะที่สองเนี่ยผมและนะครับนับเป็นและนะครับ หนึ่ง สองใช่ไหมครับหนึ่งและสองนะหนึ่ง สอง หนึ่งและสอง หนึ่ง สอง หนึ่งและสองนะครับตรงเนี้ย นะครับผมจะเล่นจังหวะขึ้นด้วยนะครับจังหวะอื่นๆเนี่ยผมไม่เล่นนะครับอ่ะดูนะครับจังหวะในหนึ่งห้องแปดครั้งนะครับ หนึ่งนะครับหนึ่งและสอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด หนึ่งและสอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด หนึ่งและสอง สาม สี่นะครับ ลักษณะรายละเอียดต่างๆเหล่านี้นะครับ มันก็เลยกลายมาเป็นการตีคอร์ดแบบต่างๆนั่นเองครับ นะครับ ขึ้นมานะครับซึ่งจังหวะลงลงขึ้นลงลงอ่าพวกเนี้ยนะครับมันเป็นการสื่อสารให้รู้ว่าเล่นจังหวะไหนบ้างดีดจังหวะไหนบ้างเน้นตรงไหนบ้างแค่นั้นเองนะครับจริงๆแล้วนะครับอย่าลืมนะครับอย่างที่บอก ฝึกจับจังหวะนะครับตามลิงก์ข้างบนนะครับก่อนนะครับ แล้วเราก็มาฝึกนะครับลักษณะการตีคอร์ดหลายๆแบบจากนั้นเราก็ไปเทียบนะครับกับเพลงที่เราเนี่ยนะครับต้องการที่จะเล่นนั่นเองนะครับ ส่วนใหญ่เป็นจังหวะ สี่สี่ ครับอย่าลืมครับเล่นยังไงก็เข้านะครับเพียงแต่เราต้องรู้ว่าตรงไหนเล่นเต็มห้องตรงไหนเล่นครึ่งห้อง นะครับเท่านั้นเองนะครับ การเล่นเต็มห้องกับเล่นครึ่งห้องในที่นี้ผมจะแชร์ให้นิดหนึ่งก่อนนะครับเช่นนะครับ ลงลงขึ้นลงลงลงขึ้น ลักษณะนี้คือการตีนะครับเต็มห้องครับแต่ถ้า เล่นแค่ครึ่งห้องก็จะเป็นลงลงขึ้นลง เราก็ต้องเปลี่ยนคอร์ดแล้วนะครับลงลงขึ้นลงเปลี่ยน ลงลงขึ้นลงเปลี่ยนลงขึ้นลงเปลี่ยนลงขึ้นลงเปลี่ยน ลงขึ้นลงเปลี่ยนลงขึ้นลงเปลี่ยน อันนี้คือลักษณะการเล่นครึ่งห้องของจังหวะ สี่สี่ นะครับแต่ถ้าเต็มห้องก็ลงลงขึ้นลงลง นะครับลักษณะนี้ไปนะครับ อันนี้เป็นข้อมูลนะครับคร่าวๆจริงๆแล้วมันก็เกิดจากการฝึกฝนครับฟังเพลงเยอะๆนะครับที่ผมแนะนำไปก็เป็นแค่ส่วนหนึ่งแค่นั้นเองนะครับ วันนี้ก็เท่านี้ก่อนก็อย่าลืมนะครับกด Subscribe ด้วยนะครับถ้าเป็น Facebook ก็นะครับ Facebook Guitar Basic นะครับ .net นั่นเองนะครับถ้าเป็นเว็บไซต์ก็เป็น ดับเบิลยู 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 ดอท กีตาร์เบสิก ดอท เน็ต นั่นเองนะครับอย่าลืมกันวันนี้สวัสดีครับ